กำลังทำก๋วยเตี๋ยว
แม่เติมไว้เรื่อยๆเด้อนี่
เออเดี๋ยวสิต้ม
เด็กหน่อยมากสิว่าเขาออกมากินอยู่
บอกเขาซื้อหมูมาแง่อยู่คุณ
จะไปซื้อทองมาให้พนักงานจับนะคะใครโชคดีก็ได้ไปเด้อ
แค่ถอน กระจับได้กระจาย
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะพี่น้องขาเจอกันกับนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิมอยู่บ้านสวนนิลุยชาแนลนะคะมื้อนี้หลังจากที่มาตางาน จันทบุรีแล้วก็เพชรบุรีโอเปอร์แมนกำแพงเพชร พี่น้องหลังจากที่ไป on tour งานกลับมานะคะกลับมาทีมงานก็ มาแง่หูดังเบิร์ดสุกูสุคนล่ะพี่น้องคะ แย่เพื่อตรวจโควิดหมดแล้วนะคะก็คือปลอดภัยดีแต่ว่าก็คุณหมอก็จะให้ตรวจอีก5 วันก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาไปเจอคนมาหลายเนาะเขาก็เลยป้องกันไว้ก่อนที่จะกลับมาหาครอบครัวนะคะกะปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องขาก็ทำการตรวจทุกๆคนในบ้านพักนะคะ หลังจากกลับมาให้ที่หมอมารอ standby เลยเพราะว่าคุยกันกับแพ้วกับบิ๊กว่า เราต้องให้ทีมมานะเพราะว่า คือก็ต้องรับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อทีมงานแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยถ้ามันติดมาแล้วมันก็ยากเนาะ เราก็เลยแบบว่าให้คุณหมอมาแหย่หูดังให้นะคะคือพี่น้องเห็นนั่นแหละเพราะว่าเข้าไปทำการแสดงอยู่หลายพื้นที่แต่ละพื้นที่นะเขาก็บ่ฮู้ว่าคนหนามาแตาไสแน่เนาะเขาก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะคะ
กอดนมฉันทำไม
ตอนนี้นะคะที่บ้านก็กำลังจัดเตรียมงานที่จะกินเลี้ยงปีใหม่ตอนเย็นนี้นะคะแล้วก็มีจับสลากพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ
ไม่อาย
มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ คุณแม่ก็ทำก๋วยเตี๋ยววันเย็นนี้มีเมนูอะไรบ้างยาย
เดี๋ยวนี่แหละเขาไปปรุงย่างไก่ย่าง
ไปเลยค่ะมากี่เลย
เอาไปซื้ออยู่เจ้าคนจะซื้อยังมันกลาย3 ถุงหรอ
โอ้คุณได้ย่อกับคุณได้หญิงไปซื้อนะคะก็จะมีตอนนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือเลี้ยงคนแก่ในหมู่บ้านเลี้ยงคนในหมู่บ้านน้ำนะคะใครอยากกินก็มาทำกินได้เติมอยู่ตลอดทำทั้งวันให้พี่น้องได้กินเมื่อกี้นี่ก็ให้แม่เฮ็ดไปส่ง ทีมงานแล้ว
เป็นยังก็ต้องออก
จักถุง10 กว่าถุง นี่แหละแต่ว่าบอฮันได้มาเบิดนะคะ เฮ็ดปีใหม่นี่ล่ะให้เด็กน้อยกิน เดี๋ยวก็จะแจ้งไปในไลน์กลุ่มว่าใครมาถึงแล้วก็อยากกินก็ออกมากินได้นะคะอากาศผู้เฒ่าในบ้านเขาเจ้าก็ทยอยกันมากินเลี้ยง
บานกุ้งว่าบาน
ทั้งบ้าน
อันนี้ใช่แบบ
<laughs> ทำบุญไปได้โตทำบุญปีใหม่พี่น้องคุณแม่ก็ standby ไว้คือใส่น้ำใส่อะไรใส่หม้อไว้ตลอดนะคะ ไปสัมผัสคุณแม่นะ
จะอบก็ได้ยาย
บ่เบิดบ่น้ำมัน
แม่
แม่
จ้าสวัสดีค่ะ กำลังทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชิ้นแล้วเนาะเขาก็
กำลังทำก๋วยเตี๋ยว
แม่เติมไว้เรื่อยๆเด้อนี่
เออเดี๋ยวสิต้ม
เด็กหน่อยมากสิว่าเขาออกมากินเนาะ
อ๋อรถบัสให้หนูมาหอดติน่ะ
แต่ว่าบอกเขาซื้อหมูมาแน่อยู่คุณ
ไอ้เหี้ย รถบัสให้หนูมาหอดบ่
เขาไปโลตัสบอกเขาซื้อเนื้อมาแน่เนื้อมันเบิด
โอ้
เขาจะออกไปอยู่
ไปเลิกบอก อีโน่ก็ซื้อเนื้อซื้อลูกชิ้นมาอีกแล้วลูก
จะไปซื้อทองมาให้พนักงานจับนะคะใครโชคดีก็ได้ไปเด้อ
โอ้
พอดีเลย
ยกาถอ
<laughs>
เพื่อนกระจับได้กระจา ซื้อมาซื้อมาถือจักกระจาดได้กระจาดที่มา
เจ้าได้ที่อาจารย์
พอได้
ได้หมอ
ละยา
หมอซึ่ง
ซึ่ง
จับละตี
ได้
ฮะ
เพิ่
พอได้หมอซึ่งได้อีกดิ
นจับอยู่คุณ เพิ่นจับอยู่เฮีย
จับอยู่ใส่
เฮียนแม่แพ้
นใหญ่นางเฮียนคุณน้อย
โอ
โอ้
้
โอ้ยซุ่มบุข่อยซื้อมามีแต่แนวดีๆ
อ๋อ แต่ที่จับอยู่ร้านยาเสียโต
บ่มีกระจาดดอกยาย
พอได้ท้อง
ได้ที่นอนผ้าห่มกันบักหลาย
มีแต่แนวดีๆ เอ้ยมันสิเย็นมันอันนี้บ่ล่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อมาแล้วนะคะอันนี้จาก นิลุยก็จะไปซื้อทองแล้วก็จะมีซองเงินให้นะคะใครจับได้ของขวัญก็จะเป็นทองใครจับได้ซองก็จะเป็นเงินกี่บาทกระจังว่ากัน
ยุ้ยหนูเถอะ
<laughs>
จับเถอะ
ให้พนักงานนะคะ
แล้วมันผ่านแค่
ต้องเสี่ยงดวงเด้ปีใหม่ก็ต้องเสี่ยงดวง
อ่า
เรียกแล้วดวงเพราะว่าแล้วเพราะว่าอยู่มันจะเอาเงินใส่ซอง
เออ
น้อยต้องเขียนนะ
ละมั้งคนบอกแต่ว่าซุ่มถือของมากก็ซื้อเลย
รางวัลพิเศษรางวัลพิเศษอันนั้นได้เบิร์ดทุกคนอยู่แล้วอันนี้เป็นรางวัลพิเศษ
เออ โอ้ คอยสิได้รางวัลวะนะ
ยาย
ย่าอยู่ไว้ไว้ก็ อะไรย่า ได้อยู่ดีนะ แล้วจกสลากว่าจักปี
เออบ่ได้จะเทือนะ
ให้แม่เจ้าจกให้จังได้ปีนี่
เออ
ที่ได้ซ้ำได้
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านต่อนะคะ
ดวงบ่ถึง
ร้ายมือไปร้ายมือพี่น้องกลับมาสร้างกับยุทธปีใหม่ว่าสั่น
โควิด
เดี๋ยวมาใกล้แม่สิล่ะ
โอเค มาสิ เออไม่
ยังเราคือไปทางหกเถอะบัดนี้
อ่ะ ตรงทางเนี่ย น่ะน่ะน่ะ
อ๋อทีมฟ้า ทีมฟ้ามาแล้วแต่ว่าบอฮันได้เฮ็ดแล้วนะคะ เหลือตีฟ้าใช่ไหมเนี่ย
สีฟ้า
อ๋อเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วหน่อยๆ เขาก็ขึ้นโค้งไว้ บ่ฮันได้แล้วบันไดนะคะ บ่ฮันใส่ฟ้าใส่ยังสงสัยจะหยุดปีใหม่เพราะว่านี่ลุยก็ไม่ได้อยู่เนาะอุ้ยพี่น้องเขาเบิ่งดอกบักม่วง
รอจอกิน
เบิ่งเนื้อล่ะเบิ่งดอกบักม่วง คือพ่วงไงครับแถอ้วน ลาหดหน้ามันจังเทือบ่นี่
หดอยู่
คุณแม่เป็นคนที่ชอบมะม่วงต้นนี้มากนะคะ เพิ่นแหงโอ้ยขึ้นแล้วขึ้นอีกตาต้นบักม่วงแม่ซะน้อยย่านบ้านมันไปหอดต้นบักม่วงย่านในตาต้นม่วงพอดีว่ามันหอดนี่กันเลย เพิ่นจงต้นบักม่วงไว้ กันเลยระเบียงห้องนี้กันเลยให้คุณแม่นะคะเสียวโต๊ะหินมาไว้เพิ่นนั่งกินบักม่วงอยู่ดอกให้สมใจอยากกินกับบิดมาเฮ็ดกินโลดนี่ สมใจคุณนายนะคะ แก่แล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็แก่แล้วนะคะลำบากมานานแล้วเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโตตอนนี้เราก็มีกำลังหาก็อยากสร้างให้ท่านอยู่แบบมีความสุขอยู่แบบสบายนะคะ ก็เพิ่นก็ยังเฮ็ดห้องอยู่กับห้องแม่นี่ล่ะที่ขึ้นโค้งฟ้าแล้วยังหลังใหญ่ยังบ่ทันขึ้นโค้งแต่ว่าสร้างเพิ่นน่าจะ ไป อันนี้อยู่นะคะน่าจะไปกลับบ้านไปกินปีใหม่อุ้ยง่วงเบิ่งพี่น้องพุ่น อ้วนๆพุ่นท่าไปพุ่น ง่วงพี่น้องอยู่กลางเดินพุ่น นี่ล่ะต่อไปก็สิบ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดข้าวแล้วไม่ทำข้าวแล้วนะคะ ปีหน้าบ่เฮ็ดข้าวแล้วสิปล่อยเฮ็ดหม่องเลี้ยงงัวโดยตรง
ปลูกหญ้า
จะเป็นพื้นที่เลี้ยงงัวปลูกหญ้าโดยตรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องบัวก็ว่ากันไปรอให้มันเสร็จก่อนเนาะ นี่แหละพี่น้องบ้านก็อัปเดตบ้านให้ดูนะคะเหลือขึ้นฝ้าสร้างฝ้ามาแล้วกะบ่ทันได้เฮ็ดแล้ว ก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน จะแจ้งบ่ สร้างฝ้ากะ ล่าน่าจะล่ากลับปีใหม่นะคะช่างช่วงนี้ก็น่าจะหยุดปีใหม่แล้วก็เตรียมงานเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะมีปาร์ตี้อยู่บ้านสวนนิลุยนะคะ เพิ่นจะจับสลากให้ทีมงานล่ะกะครอบครัวนี่ล่ะจับสลากปีใหม่เพราะว่ารอนิลุยกลับมาอยู่นะคะแล้วก็นิลุยก็สิไปซื้อรางวัลมาให้จับของขวัญปีใหม่นะคะรอดูบรรยากาศงานเลี้ยงปีใหม่ของทีมงานบ้านสวนนิลุยได้นะคะเย็นนี้นะคะแล้วก็ เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ใครบ้างก็รอดูนะคะพี่น้องคะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ช่องนิลุยชาแนลและก็นิลุยชาแนลแฟนเพจแล้วก็เครือข่ายของ FC หลายๆช่องหลายๆช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเคเอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ